สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องอีกแล้วนะคะ เรื่องเยอะมากบ้านนี้
คือวันนี้ตั้งใจว่าจะมา ปั้นคันนา
ค่ะ
ตอนนี้ก็ปรากฏว่ามาถึงก็โอ้โหน้ำเข้ามาเยอะเลยนะเนี่ยไอ้ฝั่งนี้เป็นคลอง ตรงเนี้ยที่เห็นป่ากกเยอะๆเนี่ย เราจะเอาไว้ทำนา ก็ยังไม่ได้ปั้นคันนาเลย มันก็ทำนาไม่ได้
อ๋อ
ไม่งั้นเราก็บริหารน้ำไม่ได้
อันนี้พี่เล็กนะคะ เพิ่งจะผ่านการบอลลูนมาค่ะ
เฮ้ยพี่เล็กทำได้เหรอ
หรือไม่ได้
ไม่ได้แล้วน้ำมันเยอะมาก
โอ้โห เดี๋ยว
โอ้ ชิบหาย โอ้
มาเล่นสงกรานต์เลย
คือบอกว่าอย่าปล่อยน้ำใส่ใครไปปล่อยน้ำมาใส่ ช่างสำลินหรือว่าช่างแสวง ฮะ
มันขุดไม่ได้หรอกมันกระเด็น ดูดิมันกระเด็นโดนเปียกหมดเลย
เข้ามาในจังหวัดลิน
<laughs> น้ำมันกระเด็น ปูเลย
จะเป็นร่องน้ำสำหรับ เราปล่อยให้น้ำ มีขังอยู่ตลอด สมมติว่าตรงนู้นเราหว่านใช่ไหมตรงนู้นต้องแห้งแต่ตรงนี้ต้องมีน้ำ
อยากเห็นตาแหวงขุดไหมคะ
เฮ้ยเดี๋ยวคนหาว่าใช้แรงงานผู้สูงอายุเฮ้ย
อ้าวหันไปทางเดิมยังไง เอาดินไหนไปใส่
เอาดินลึกๆหน่อยแต่ตอนนี้มันลึกไม่ได้เพราะว่า น้ำแม่งเยอะ
ระวังสับเท้าตัวเองนะคะคุณกำภู
กูว่าเปียกหมดแล้วเนี่ย
ชาวนาเขาไม่กลัวเปียกหรอก นี่โฟร์แมนนะคะโฟร์แมน ปฏิบัติการขุดคันนานะคะวันนี้ โอ้ดูเป็นร่องน้ำและดูเป็นคันคูแล้วนะคะตอนนี้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นไงคุณกำภูเหนื่อยไหม
ใช้ได้
ใช้ได้คือ
ก็ได้เหงื่ออยู่นะ
เหงื่อออกแล้วเหรอ <laughs> เปียกซกไปทั้งตัวเลย
มาเลย
หลานชายค่ะหลานชาย พี่กำภูทำไมไม่เอารถแมคโฮมาตักเลยอะคะ
แมคโฮมันเข้าไม่ได้ตรงเนี้ย มันไม่มีทางเข้า
ให้ช่วยขุดไหมคะ
อืม
ปีนี้ฝนบ่มาตกทำนาตกทำนาตกทำนานาคงน้อยแห่ง
บ้านอายบอกเคยแรงบ้านอายบอกเคยแรงฝนตกแห้งจนได้เฮ็ดนา
บ้านน้องแดดดินไงได้เจาะน้ำบาดาลละค่ะ
น้ำอายท่วมทงนาปลาคอใหญ่บ่อนอยู่เบิดคืน
ไรนาสวนขาดน้ำนานพักสีนานพักสีนานพักสีน้องนี่ก็เหี่ยว
อายก็อยากมีเอี่ยวเป่งน้ำไปใส่หน้าควันยืน
ขั้นไอแป้งน้ำใสหน้าท้องไตผักซีคงซืน
โยกน้ำละบาดาลทั้งคืนคือสีเมื่อยโยกซอยบอ
อายแข็งอยู่บ่คอขอแห้งแน่โยกน้ำซอยแน่ โยกอายโยกอายโยกอายโยกโยกอายโยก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 
โยกน้องโยกน้องโยกน้องโยกโยกน้องโยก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 ซอยกันโยกเอาซอยกันโยกซอยกันโยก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 
อายออกแห้งแน่ค่ะ น้ำจังสิออกมา
ค่อยออกแล้วน้องลา มาตรงน้ำบาดาล
ปีนี้82หนจนได้เจาะจนได้เจาะจนได้เจาะเจาะบาดาลเสย
ขันโยกให้ถึกใจขน้ำยามใดเอินเด้อตาหวาน
น้องนี่ยังขาดคู่ขาดคนโยกโยกน้ำบาดาล
โยกให้ระเบิดคืนบ่คานไอ้ทำนานการโยกน้ำดีดี
มาซอยน้องโยกนะพี่มาซอยน้องโยกนะพี่โยกให้ที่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  โยกให้น้องแน่ โยกอายโยกอายโยกอายโยกโยกอายโยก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 
โยกน้องโยกน้องโยกน้องโยกโยกน้องโยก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 ซอยกันโยกเอาซอยกันโยกซอยกันโยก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 
โยกอายโยกอายโยกอายโยกโยกอายโยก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 
โยกน้องโยกน้องโยกน้องโยกโยกน้องโยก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 ซอยกันโยกเอาซอยกันโย กซอยกันโยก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 
ไอออกแห้งแน่ค่ะ น้ำจังสิออกมา
โอ้ยออกแล้วน้องลา มาตรงน้ำบาดาล นะ แป๊บเดียวจะทะลุแล้วอะ
ปีนี้ 82หนจนได้เจาะจนได้เจาะจนได้เจาะเจาะบาดาลเสย
เราก็ขุดเพิ่มไปเรื่อยๆ ขันโยกให้ถึกใจขน้ำยามใดเอินเด้อตาหวาน
น้องนี่ยังขาดคู่ขาดคนโยกโยกน้ำบาดาล
โยกให้ระเบิดคืนบ่คานไอ้ทำนานการโยกน้ำดีดี
มาซอยน้องโยกนะพี่มาซอยน้องโยกนะพี่โยกให้ที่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  โยกให้น้องแน่ โยกไอโยกไอโยกไอโยกโยกไอโยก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 
โยกน้องโยกน้องโยกน้องโยกโยกน้องโยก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 ซอยกันโยกเอาซอยกันโยกซอยกันโยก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  เฮ้ยสนุกดีว่ะเอาอีกเปล่า
ไม่ค่อยเท่าไหร่เหนื่อยมากเลยคุณพี่
เหรอ
เดี๋ยวแกไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยนะแกจะเหนื่อยทำไม
เออ
เหนื่อยมากที่สุดคือการเต้นนี่แหละเต้นเชียร์เขา
เออ
<laughs> เดี๋ยวเขาขุดจอบขุดเสียมเขาน่าจะเหนื่อย
ไม่เหนื่อยเขาแข็งแรงเขาขันแข็งกันจะตายส่วนหนูร่างรูปร่างบอบบางเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
เออ เออ เออ
โอ้เหรอคะเล็กเล็กกว่าอะไรคะเล็กกว่าภูเขาลูกหนึ่ง
ดูเลยบอกให้ชุดมาปั้นคันนาดูชุดมันเด้เออ
อันนี้คือนัดแนะกันมาเรียบร้อยนะคะว่าวันนี้จะมาปั้นคันนานะคะแล้วนางเตรียมชุดมาดูค่ะ
ชุดปั้นคันนา บอกว่าให้มาช่วยทำปั้นคันนาดูชุดเขา โอ้
ลูกใครหลานใครละพ่อ
หลานเรานี่แหละ
พี่เลน
เอาไว้เลยก็ได้ ลึกไหมลึกไหมพี่เลน
พี่เลนทำอะไรโอ้ดูน้ำในคลอง
เพราะว่าผมขุดไว้ประมาณ2
ดูน้ำในคลองนะ
เมตรกว่าๆนะฮะน้ำลึกนะไม่ใช่น้ำตื้นๆนะครับใครอย่าตกลงไปเด้อ
โอ้โห
มิดหัวเลยเด้อ
2 เมตร มีใครว่ายน้ำไม่เป็นไหมคะระวังพลัดตกคลองนะคะ น้ำลึก2 เมตร
แต่อย่างนี้ก็แป๊บเดียวเองไหมช่วยกันทำเนี่ยแป๊บเดียว คือเรื่องคือไม่มีตังค์จ้างแมคโครแล้ว พูดเลย
งูเหลือมกินมึงนะ
ใช้เสียมงัด ดินเหนียวดีจังเลยเนาะ
นี่มันกำลังร่วนดีเนี่ย กำลังอันนี้ดี ออกดี
โอ้โห เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ เป็นมุมจากตัวบ้านให้ดูนะคะ มาจากนู่นเลยนะ ได้หลายเมตรแล้วนะ ยาวมาถึงนี่
โอ้ย
จะสุดแล้ว
โอ้ย
อ่ะสู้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 
น้ำลึกเท่าไหร่ยิ่งแน่นเอาหญ้าเข้าไปปกให้มันเป็นนี่ก็ได้
นี่ค่ะ ก็ ผ่านไปยังไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ได้ความยาวจะสุดตรงนี้แล้วนะ เป็นรูปตัว L เนี่ยนะคะ ก็คือตรงนี้ แถวมาปึ๊บเป็นรูปตัว L อย่างเงี้ยนะคะ ตั้งฉากกันอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ
อ้าววันนี้ยังไม่เสร็จนะครับแต่ก็ได้แถวได้แนวพอสมควร นะสำหรับการปั้นคันนาวันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำต่อ นะฮะหลังจากนั้นถ้าปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็น่าจะลงนาลงข้าวได้ เนาะวันนี้ก็ เหนื่อยละ
อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูว่านาทุ่งนี้จะได้เริ่มทำเมื่อไหร่นะคะ ฝากกดติดตามกำภูรัชนีOfficial ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวเต้นหน่อยแล้วอ้าวขอเสียงหน่อยเพลง
เฮ้ยดีเจไปไหนดีเจ
เอาเพลงนี้แหละ